สวัสดีนะครับสำหรับสมาชิกนะครับ ชาว Hybrid Trading ทุกท่านนะครับ แล้วก็ นักเทรดเดอร์นะครับทั่วๆไป นะครับที่มานะครับ follow นะครับแล้วก็มาให้กำลังใจ นะครับกับ รายการนะครับ Smart Trade Library ปลดล็อกเรื่องการเทรดนะครับวันนี้นะครับ เข้าสู่ อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้ว นะครับเนื้อหาในวันนี้ นะครับเราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับ Supply นะครับ to Demand Flip นะครับ Supply to Demand Flip นะครับมันก็คือสภาวะนะครับ Market Structure นะครับว่านะครับช่วงไหนที่มันเป็นการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนในการ control นะครับจาก Supply Control เป็น Demand Control นะครับก็คือการเปลี่ยนโครงสร้างนั่นเอง นะครับเรานะครับจะ ใช้โครงสร้างในอดีตนะเพื่อเป็นการอ้างอิง นะครับ แต่ การเทรดจริงนะครับเราจะ ใช้โครงสร้างณปัจจุบัน นะครับในการ วางออเดอร์ นะครับอย่าลืมนะครับ Market Structure เขาเบรกไปทางไหน นะครับ เราจะวางออเดอร์ ไปตามที่ราคามันเบรกหรือเกิดการ expansion กันออกไป นะครับเพื่อกำหนด หน้า trade setup ของเรา นะครับว่าเราจะเล่นว่าหน้าฝั่ง sell หรือเราจะเล่นหน้าฝั่ง buy นะครับ เราก็ต้องดูการเบรกการ expansion ของราคา ก่อนอันดับแรก หลังจากนั้น นะครับเราค่อย focus area นะครับตำแหน่งที่เราจะ เข้าออเดอร์นะครับด้วยการ นะครับนำ pattern ไปจับ นะครับและเราจะเอา liquidity แรงต่าง เข้าไป mark up เข้าไปเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับจุดที่เราจะโดน เอส แอล นั่นเอง นะครับเพื่อนๆทุกท่าน นะครับ เนื้อหานะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มมันเลย นะครับเพื่อนๆทุกท่านเนาะ โครงสร้างนะครับฟากนี้เนี่ยนะครับ โครงสร้างฝั่งนี้นะครับ มันก็คือนะครับเป็นเทรนขาลงถูกต้องไหมครับ ซึ่งโครงสร้างตรงนี้มันเป็นเทรนขาลงเนี่ยมันแสดงว่า supply เนี่ยครับมันคุมตลาดเนาะ พอ supply มันคุมตลาดเนี่ยนะครับจริงๆตรงนี้เราเริ่มต้องเล่นหน้า sell ถูกต้องไหมครับ เพราะอะไรครับเพราะโครงสร้างมันเกิดการเบรกลงมาเรื่อยๆ ตรงนี้นะครับมันก็คือการ BOS BOS และ BOS supply ตรงนี้มันเป็น supply สำคัญเพราะว่ามัน BOS โครงสร้างตัวมันเองได้ นะครับฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็น supply สำคัญแล้วกัน นะครับก็คือ supply นะครับ control นะครับ นะครับเดิมทีนะครับก็คือ supply มัน control ตลาดนี่คือเทรนในอดีต นะครับแต่ supply นะครับมันจะเปลี่ยนมาเป็น demand flip เราต้องดูที่ ฝั่งนี้เป็นหลักและเราก็จะเทรด ตามเทรนณปัจจุบัน โอเคไหมครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวขอลบไปก่อน นะครับ หลังจาก นะครับเราจะเริ่มตรงนี้เลยแล้วกัน นะครับหลังจากที่ supply มันคุมตลาดก็คือ supply นะครับ มัน supply มันคุมตลาดแล้วเนี่ยนะครับให้เรา mark up ตรงนี้เพราะว่าอะไรครับเพราะตรงนี้มันเป็น supply ที่ นะครับ BOS โครงสร้างด้วยตัวของเขาเอง นะครับฉะนั้น จุดนี้ นะครับจุดนี้มันก็เป็น supply ที่ มีนัยสำคัญ หรือมันเป็น supply ที่ใช้การได้เสมอ นะครับแต่หลัง จากที่ราคามันเบรกขึ้นไปนะครับมันไปโดน supply ที่ ใช้การได้เนี่ยแล้วมันก็ย่อลงมาหน่อยหนึ่ง นะครับแล้วมันโดนโดนเติมด้วย demand นะครับ demand ตรงเนี้ย มันสามารถ CHoCH เห็นไหมครับ ที่มันสามารถ CHoCH เนี่ยนะครับเราอย่าลืมว่ามันคือทำลาย supply ที่มัน control ตั้งแต่ครั้งแรกได้ นะครับพอมันทำลาย supply ที่มัน control ได้เนี่ยมันก็คือการ CHoCH นะครับแสดงว่านะครับ demand มันเริ่มมาควบคุมเลยนะครับจาก supply มันก็กลายเป็น demand control ด้วยการ CHoCH ด้วยตัวของมันเอง นะครับแสดงว่าจุดเนี้ยมันเริ่มเลยนะครับ demand กำลังบอกว่า demand เป็น ตัว control ตลาด ฉะนั้น หน้าเพจ setup ที่เราจะเล่นก็คือเราเล่นหน้า B นะครับ เราไม่ได้เล่นหน้า buy เลยนะครับเอ้ยเราไม่ได้เล่นหน้า S แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับตัวเนี้ยมันตัวบ่งบอกว่าเราจะเล่นหน้า B นะครับแต่หลังจาก CHoCH เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็ ลงมาแล้วก็มัน BOS นะครับ แล้วเราก็มาเติมนะครับด้วย demand ตรงนี้ อีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับเพื่อนๆแล้วมันก็ BOS ด้วยตัวของมันเองอีกรอบหนึ่ง เห็นไหม ฉะนั้น นะสิ่งที่เรา นะครับจะวางแผนการเทรดก็คือ นะครับ ภาคนี้ ภาคที่เกี่ยวกับ โครงสร้างณปัจจุบัน นะครับโครงสร้างราคาเขาจะเบรกไปทางไหน ปัจจุบัน demand หรือ supply คุม นะครับเราจะเอานะครับ สิ่งนี้แหละมากำหนด นะครับหน้าเพจ setup ของเรา นะครับแล้วหลังจากนั้นเราค่อยเอาความรู้เกี่ยวกับ pattern หรือแรงต่างเข้าไปจับ นะครับเหมือนอย่างตัวเนี้ยนะครับจริงๆแล้วพอมัน มันสามารถเบรกตัวนี้ไปได้นะครับตัวนี้พอมาการการเกิด CHoCH พอ CHoCH ตัวนี้เกิดขึ้นเห็นไหมครับเพื่อนๆ CHoCH ขึ้นไป stop hunt แล้วก็ลงมาก็ อาร์ ที โอ โอเคไหม ตัวนี้คือ อาร์ ที โอ นะครับ ตัวนี้คือ CHoCH นะครับแล้วมันขึ้นไปตาม ตัวนี้ตัวนี้คืออะไรครับ stop hunt นะ ฉะนั้น setup ตัวนี้มันก็คืออะไรครับ CHoCH หลังจาก CHoCH เกิดขึ้นนะครับมันทำอะไรครับ มันทำ stop hunt แล้ว มันทำ stop hunt เสร็จปุ๊บมันก็ลงมา อาร์ ซี โอ นะครับนี่คือ setup ในการเข้าโอเคไหมครับเข้าเลือกตัวนี้ปลอดภัยสุด นะครับ เอาเลือกตัวนี้ยังไม่ปลอดภัยเพราะว่ามันลงมาเนี่ยมันยังไม่ CHoCH แต่มันลงมาเติม supply ลงมาแล้วก็ demand เติม fill เข้าไปแล้วก็ทำให้เกิดการ CHoCH จุดนี้เป็นจุดที่ เรา เข้าหน้า buy นะครับ นะครับ เราไม่เข้าหน้า buy ตรงนี้นะ แต่ตรงนี้มันบ่งบอกว่าโอเคแหละมัน demand เนี่ยมันเริ่มควบคุม ตลาด ก็คือ demand control เนี่ยตั้งแต่จุดนี้แล้วแต่จุดในการเข้าที่ดีก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้นะ แล้วก็ BOS ขึ้นไปอีกรอบหนึ่งด้วยตัวของเขาเอง นะครับฉะนั้นนะครับ เนื้อหาวันนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองเอา ตัวนี้แหละครับ เข้าไปดีไซน์นะครับ เกี่ยวกับการเทรดของเราณปัจจุบัน ได้เลย นะครับให้เรา นะครับมอง Market Structure ให้ออก นะครับแล้วดูว่านะครับ เราจะเล่น หน้า sell หรือเราจะเล่นหน้า buy นะครับด้วย สังเกต Market Structure นะครับ ว่า Supply Control หรือ Demand Control เราจะเทรดตามหน้าเพจ Setup ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โครงสร้าง Market Structure Break ไปทางไหน นะครับ Market Structure Expansion ไปทางไหน เราก็จะเล่นไป ตามแรงของโมเมนตัมของตลาด นะครับหรือเราจะเล่นไปตามเทรนด์นั่นเอง นะครับเพื่อนๆนะครับฉะนั้นเนื้อหาในวันนี้ นะครับก็ ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามมันเข้ามานะครับก็ Hybrid Trading นะครับขอขอบพระคุณมากนะครับสำหรับยอดในการติดตามที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน นะครับฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ นะครับที่ฝาก follow กันมาแล้วนะครับฝากแชร์ ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกด save ด้วยนะครับ ส่งนะครับรายการนี้นะครับดีๆๆอย่างนี้นะครับ ให้ไปขับ เพื่อนๆนักเทรดทุกท่านนะครับได้มองเห็นถึงรายการ Smart Trade Library ปลดล็อกเรื่องการเทรดด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อี พี ที่สิบเจ็ด นะครับเนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ ใน อี พี ถัดไปนะครับ อย่างแน่นอนนะครับในวันพรุ่งนี้ นะครับฉะนั้นวันนี้นะครับผมโค้ชบุรินทร์นะครับ ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆนะครับ สมาชิกนักเทรดทุกท่านนะครับ ปิดเนื้อหาสำหรับ อี พี ที่เจ็ดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ